สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า สูบกัญชาสูบไปก็ไร้ผล เล่นการพนันไปก็ยากจน เกิดเป็นคนรู้ละเลิกจะเบิกบานครับ สวัสดีวันเด็กครับ by คำคมจากเจมิ่งครับ วันนี้เป็นวันเด็กน้องๆ inbox เข้ามาถามในช่องแชทว่า พี่ครับอยากได้งบประมาณ 20,000 นิดๆ อยากได้ตัวแบบจบๆ คุ้มๆ ช่วยจัดให้ได้ไหม ช่วยบอกให้หน่อยได้ไหมครับว่าระหว่าง TUF กับ ROG พี่ครับต่างกันยังไง วันนี้จัดมาให้แล้วครับ 2 ตัวนี้อยู่ในหน้าจอของท่านผู้ชม ใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งที่แบบจบแล้วก็คุ้มต้องดูคลิปนี้ครับ เอาเรามาดูก่อน อยากดูตัวไหนเป็นพิเศษนะ เอาโอเค แน่นอน ทุกคนลุ้นตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น ROG G15 โน้ตบุ๊กตัวท็อปสุดปี 2022 ครับ ตัวนี้จะเป็น TUF A15 เหมือนกันนะ เป็นฝั่ง Ryzen เหมือนกันนะครับ จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันฝั่งของ TUF นั่นเองปี 2022 เช่นกันครับ สเปค RTX 3050 เท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูdetail กันก่อนว่าจุดแตกต่างมีอะไรกันบ้าง ข้อแรกครับ ตัวนี้ได้เป็นจอ 15.6 นิ้วเหมือนกัน แต่ 15.6 นิ้วเหมือนกันแล้วมันต่างกันยังไงล่ะ 144 เฮิรตซ์เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ได้เป็น sRGB แบบ 100%หมายความว่าถ้าตัวนี้ถ้าเอาไปตัดต่อ Creator หรือว่า contrast ต่างๆ สีของ ROG จะทำได้ดีกว่าตัว TUF ครับ แต่ในงบ4เอ้ย 144 เฮิรตซ์เหมือนกัน แล้วก็เป็นจอ Full HD เหมือนกันครับผมอ่ะต่อมานะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆ ROG เนี่ยใส่ใจเรื่องไฟ RGB อย่างมากนะครับ ตัวนี้ให้ไฟ RGB แบบ Full System หมายความว่ายังไงนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเห็นไหม RGB ของ ROG จะเป็นแบบ RGB แท้ๆนะครับ จะมีเนี่ยสลับไฟกันเต็มเลย แต่ของ TUF จะเป็นแบบไฟแบบ backlight ก็คือหมุนเวียนการสลับกันไปนะครับ อันนี้สามารถตั้งค่าได้โดย Armoury Crate ของแอป ASUS นั่นเองครับ ต่อมา step ที่ 3 เป็นโน้ตบุ๊กที่สเปคใกล้เคียงกันนะ การ์ดจอ 3050 เหมือนกัน ให้ทายว่าตัวไหนแรงกว่า ติ๊กตอก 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 แน่นอนว่าตัว ROG ต้องแรงกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่า ROG เนี่ยอะแดปเตอร์ของเขาให้มาถึง 200 วัตต์ ตัวนี้ได้แค่ 180 วัตต์เองนะ อาจจะแรงต่างกันไม่เยอะถ้าเราใช้งานไปสักระยะระยะยาว เช่นในการเล่นเกมสัก 4-5 ชั่วโมงเนี่ย ROG ทำได้ดีกว่าครับ ในส่วนของระบายความร้อนนะครับ การจ่ายไฟต่างๆ ในส่วนของที่ 4 นะครับ ที่ 4 นะอ่ะเรามาดูตรงนี้นะ เรามาดูงานฝาหลังของ ROG ก่อน ของ ROG เนี่ยถ้าเราสังเกตดูตรงนี้นะ ไม่ได้เป็นแค่รูปดวงตาธรรมดา แต่เป็นไฟ backlight สวยๆ มาให้ เป็นอลูมิเนียมแบบงานประกอบแบบพรีเมียม มีการเล่นตรงนี้มาเหมือนลายกากเพชร ต่อมาเรามาดู TUF ฝาหลังของ TUF จะเป็นโฉมใหม่และจะมีการสกรีนมาในฝาหลังของตรงนี้เห็นไหม นี่คือข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งครับ แล้วเรามาดูสังเกตพอร์ตการเชื่อมต่อของ ROG อีกข้อหนึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ถามว่ามันสะดวกไหมข้างหลัง ถ้าโต๊ะใครอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ยมีสายเข้ามาอย่างเงี้ยถือว่าตอบโจทย์มากๆแต่ของ TUF จะอยู่ด้านข้างหมดเลยนะครับอ่ะทีนี้เราย้อนกลับมาตรงนี้อีกนิดหนึ่งนี่หนึ่งครับขยับมานี่นะขยับมาปุ๊บอ่ะทีนี้ ข้อที่แตกต่างใหญ่ ๆ เลยนะ อีกข้อหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับของ ROG จะเป็นเกรดพรีเมียมกว่า TUF ในด้านของงานพลาสติกนะครับนี่เห็นไหมในการเคาะจะแตกต่างกันอย่างมาก แต่ที่ TUF ชนะน็อกไปอีกข้อหนึ่งเลยคืออะไรรู้ไหมนี่ แพงกว่าตั้งเยอะ แต่ไม่ให้เว็บแคมมานะ อันเนี้ยถูกกว่า แต่มีเว็บแคมมาให้ ใครอยากสุดก็ไปจัดตัวนี้ ถ้ากอดแบบนี้ก็คงจะรู้นะว่าชอบตัวไหนเป็นที่สุด TUF ก็อย่าน้อยใจไปตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่คุ้มค่า อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่า ถ้าอยากได้สุดก็ไปจบที่ ROG อยากได้ประหยัดงบที่ใช้ได้นานๆ ก็ไป TUF นะ นี่คือข้อแตกต่างคร่าวๆ แล้วไว้เจอกันจัดไป ยังไงก็สวัสดีวันเด็กครับ